ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้โสดไปก่อนนะคะ คุณอาจจะเคยเจอปัญหานะคะ มีปัญหาเรื่องความรักมาก่อนนะคะทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้คุณยังไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องความรักสนใจเรื่องการหาเงินซะมากกว่าอยากได้เงินมากกว่าความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกันนะคะ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะคะ สร้างครอบครัวใหม่ จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ คุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1410 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ